นึกขอบใจเทวานี่แหละได้เมตตาหนู ขอดูช่วยไว้ที่นี่ใต้ดง ถ้าไม่มีเทวานี่กานดาจะต้องอับ โชคชะตาชีวิตของกัญญาจะต้องพลิกพง ตอนนี้มาอยู่แนว ถิ่นแถวดงแต่ชมยงคิดถึงบรรดา นางอาวรณ์ เป็นตายได้หรือดีตอนนี้น้องไม่รู้ จะเป็นตายได้หรือดีน้ำอมนาดีเทวีน้องไม่รู้ มาคิดถึงพระผู้ข้าวกลางใด อย่าใจมันต่อซ้อน พระนางไม่ต้องวิตกอะไรหรอก คิดแต่ว่ายังไงยังไงเนี่ยรุกขเทวดาเนี่ยเป็นผู้ที่ดูแลแม่นางกัญญาณีราชินีของกษัตริย์ในแผ่นดินอุดมศิลป์ดีที่สุด ให้คิดว่าวันนั้นถ้าไม่มีฉันพระนางจะต้องไม่ปลอดภัยแน่ เสือสิงห์กระทิงแรดในป่าดงดิบแห่งนี้มันจงกัดเนื้อกินใช่อย่างแน่นอน ค่ะ ฉันก็รู้ดีว่าชีวิตของกัญญาณีเนี่ย ถ้าไม่มีรุกขเทวดาเนี่ย ไม่มีคนช่วยเหลือกัญญาจะต้องเสียชีวิตแล้ว จากวันนั้นมาจนถึงวันนี้เนี่ยคิดดูใช่ว่ามาอยู่กับรุกขเทวดาที่นี้น่ะ ทุกสิ่งทุกอย่าง สบายใจไม่น้อยแต่ว่าดวงใจของผู้เป็นภรรยาเนี่ย จะต้องมีความหวนคิดไปถึงพระสดาที่อยู่ยังบ้านเมืองเนี่ย เพราะว่าตอนนี้เนี่ยหม่อมพี่กรีสุวรรณเนี่ยไปอยู่อบายภูมิตอนที่ยักษ์พันธฆาตมันได้พาไปเนี่ย พระองค์จะมีความทุกข์พระองค์จะมีความเดือดร้อนพระองค์จะเป็นยังไงกัญญาก็ไม่ทราบ นะคะ ฉะนั้นวันนี้เนี่ย แม้แต่ประชาราษฎร์ในแผ่นดินอุดมศิลป์ประเทศกัญญาก็ไม่รู้เขาจะอยู่ดีกินดีมีความเดือดร้อนมีความทุกข์ยากลำบากยังไงเนี่ยกัญญาก็มาอยู่กับลูกเทวดาที่นี้นะคะ ฉะนั้นวันนี้กัญญาต้องการที่จะขอร้อง ขอร้องเรื่องอะไรล่ะ ขอร้องให้รุกขเทวดาในนำกัญญาไปส่งแผ่นดิน อุดมศิลป์ประเทศโอ้ฉิบหายเลยเว้ย ไปส่งที่แผ่นดินอุดมศิลป์ประเทศระหว่างการเดินทางมันต้องข้าม ไปหลายบ้านหลายเมือง ผ่านเขมรไปได้ด้วยซ้ำ และในระหว่างนี้นะอย่าลืมว่าเขตแดนต่อเขตแดนในกำลังชุลมุนวุ่นวายเรื่องของพระวิหารนี่พระนาง บางทีไป ตอนที่ว่าทหารก็กำลังจะสู้รบปรบมือกันอยู่เพราะทางการบ้านการเมืองเดี๋ยวนี้เนี่ยบอกไม่ได้ทายไม่ถูกกันแล้วว่าใครดีใครชั่วบ้านเมืองยุคนี้สมัยนี้ทางที่ดีพระนางอย่ากลับดีกว่าไม่กลับแล้วอยู่ยังไงอยู่กับรุกเทวดาที่นี้ ฉันจะเนรมิตทุกสิ่งทุกอย่างให้เกิดขึ้นในป่าดงพงไพรอย่างนี้ เราอยู่กันสองคนอย่างมีความสันติสุขไม่ได้ ฉันมีสามีแล้วนะ จะรักใจอื่นไม่ได้เด็ดขาดชีวิตของกัญญาเกิดมาชีวิตนี้นึกว่าจะมีสามีเพียงคนเดียวเท่านั้นล่ะ จะไม่นอกใจสามีหรอกแม้ว่าสามีจะตายจากโลกนี้ไปจะแล้วก็จะขอความสัจจะจริงให้อยู่ในดวงใจของลูกผู้หญิงคนที่ชื่อกัญญานี้ หมายความพระนางเนี่ยตั้งใจอย่างแน่วแน่ถูกแล้วค่ะ โอ้ชิบหายแล้วความหวังของกูจงพังพินาศเลย กูมีความคิดความอ่านมาตั้งแต่วันแรกว่าอย่างไรเสียเมื่อพระนางมีความสนิทสนมอยู่กับเรานานๆจะขอความรักแม่นาง และจะเนรมิตไปเป็นเมืองเมืองหนึ่งในป่าดงดิบแห่งนี้จะอยู่กันอย่างความสันติสุข แต่วันนี้ถ้าหากพระนางไม่ตกลงถ้าเราปล่อยให้พระนางกลับ เราก็มันขาดทุนแย่ ยังไงยังไงบอกความจริงกันได้เลยบอกว่าไม่ให้กลับ และจะขอความรัก แม่นางกัญญา ว่าไงคะ วันนี้จะขอพูดความจริงกับแม่นาง ความจริงอะไรล่ะความจริงว่า รุกเทวดาเนี่ยตกหลุมรักแม่นางกัญญานีนะ จะอยากให้แม่นางกัญญานีเป็นภรรยาของฉันอยู่ในแถบถิ่นนี้โอ้ยไม่ได้หรอกนะคะ กัญญามีสามีแล้วถึงมีสามีแล้วฉันก็ยังรักถ้าหากแม่นางไม่ตกลงตามดี อย่าลืมว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นในเสี้ยวเวลาทีนี้ ฉันจะบังคับน้ำใจแม่นางกัญญานีเป็นภรรยาฉันให้ได้โอ้อย่านะคะไม่ได้ คุณอย่าทำอย่างนั้นคุณเป็นถึงคนใช้ของพระอินทราธิราชเจ้าแห่งสวรรค์ พระอินทราส่งมาดูแลความทุกข์สุขของเหล่าอาณาประชาราษฎร์ของสัตว์โลก ถ้าคุณมาทำแบบนี้อย่าลืมว่า ถ้าหากผู้หนึ่งคนใดเขารู้เขาจะติฉินนินทาว่าแต่สามัญชนคนธรรมดาที่เกิดมาแม้แต่เทวดาก็ยังชั่ว คุณไม่ละอายบ้างเหรอมันจะละอายอะไร เพียงแต่ว่าได้แม่นางกัญญามาเป็นภรรยาของฉัน ทุกสิ่งทุกอย่างในบ้านเมืองนี้เขาไม่มีความละอายกันแล้วล่ะ แล้วภาษาอะไรเทวดาจะไปละอายล่ะ เห็นทีมันจะยุ่งแต่แล้วกัญญาเธอทำยังไงดีเราจะขอช่วยเหลือขอความช่วยเหลือจากใครนี่ ป่าดงดอยแห่งนี้ไม่มีใครที่ไหนซะแล้ว นักหนาหนอชีวิตนี้แล้วข้อกัญญา นึกแล้วน่าใจยาย นักหนาหนอชีวิตนี้ก็กัญญานึกแล้วน่าใจยาย จะขอพึ่งใครได้ มันน่าไม่เลยนะ ตอนนี้แหละเธอไม่อยาก พูดมากแล้วมันเสียเวลา ตรงก็กอดกัญญาในบ้านดง พูดดีไม่ได้ คิดนะว่าป่าดงดอยเองนี้ไม่มีใครนอกจากเรา กับแม่นางกัญญา จะบังคับข่มขืนน้ำใจให้เป็นภรรยาของเราให้ได้กัญญาตกลงหรือเปล่าไม่ตกลงเด็ดขาด กัญญายอมตาย ช่วยด้วยใครจะช่วย ช่วยด้วย ช่วยกัญญาด้วย ไม่มีใครจะช่วยแม่นางกัญญาหยุด หยุดแม่นางมานี่ ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยกัญญาด้วย ยุ่งเลยเว้ย ไอ้รุกขเทวดา มึงกำลังผิดศีล ข้อที่ถามจะแล้ว กาเมห้ามประพฤติผิดลูกเมียของผู้อื่น ศีลเพียงห้าข้อมันยังถื อไม่ได้ ฉะนั้นหมายความมาตอนนี้ เราในฐานะเป็นเวสหนูคนใช้ มือขวาของพระอินทราธิราชเจ้า ได้รับคำประกาศเหตุถ้าใครทำชั่วเทวดาคนไหนสร้างความไม่ดีจะต้องสาปให้เป็น สัตว์เดรัจฉาน แม่นางกัญญาณีถ้าหากเราไม่ช่วยแม่นางไม่ปลอดภัย ฉะนั้นรีบหน่อยละมั้ง ช่วยด้วย ช่วยกัญญาด้วย จับแม่นางกับลูกกาเตดาแล้วตอนนี้ให้มันนาง โอ้ยไม่ไหวเว้ยมึงไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว เป็นคนใช้ของพระอินทราธิราชเจ้าแห่งสวรรค์ อินทรงมาดูแลความทุกข์สุขของเหล่านาประชาราษฎร์หรือสัตว์โลกแต่กลับมาสร้างความบัดซบความเลวระยำ ทำแบบนี้ไม่ถูกเว้ย โอ้เวทนูเวทนูอ่ะใครเอาเวทนูอ่ะกูมันมีหูทิพตาทิพเว้ย กูจะตรวจดูแลหมายความว่า คนใช้ของอินทราธิราชเจ้ามาเนี่ย ใครทำดี แกไปรายงานต่อพระอินทราธิราชใครทำชั่วทำโทษ แต่เรามัน จะลืมไปลืมไม่เป็นอย่าลืมว่าแม่นางกัญญานี่ก็มีสามี แม่นางคะ มันทำอะไรแม่นางบ้าง เขากอดแม่นางค่ะกอดแม่นางค่ะ แล้วจูบสองครั้งสองครั้งไงเปรตร้อยเลยนะ จูบสองครั้งแล้ว ทำไมล่ะเจ๊ต้องแถวนี้บ้างไหมนิดนิดหน่อยหน่อยแล้วตรงโน้น นิดหน่อยเปรตไม่อายมือบ้างเลยเปรต เป็นเทวดาไปคลำหีเขา โอ้อย่านะไม่พูดไม่ได้นะความมาตอนนี้มันแหลงเรื่องจริงกันแล้วเรา โอ้ยุ่ง แม่นางไม่ต้องกลัวตอนนี้เวทนูมาแล้วแม่นางปลอดภัยใครไม่ได้ใครไม่ได้อย่าลืมว่าเวทนูเนี่ยเป็นคนใช้คนที่หนึ่งของอินทราธิราชเจ้า มึงมีความผิดถึงขนาดหนักผิดศีลข้อ3ข้อกาเม ฉะนั้นกูจะทำโทษมึง ทำโทษอะไรล่ะ ตอนนี้เป็น ผู้เป็นคนไม่ได้แล้วกูจะสาไปแกเป็นสุพยัคฆ์ร้ายเอวหักด้วย โอ้เวทนูเวทนูนะ ให้เป็นแต่เพียงพยัคฆ์ร้ายไม่ดีหรือยังให้เอวมันหักถ้าเอวไม่หักมันไปพาดเมียตัวเมียอื่นอีก คราวนี้เมื่อเอวหักแล้วรับรองได้เลย ละเอียดดินเลยมึง ได้ยินไหมนี่คำพูดของเวสนุ เป็นรักเป็นพยัคฆ์ร้ายเดี๋ยวนี้โอ้ย โอ้ยไม่ได้เลย เวสนุใจร้ายมึงไม่ทำผู้อื่น ไม่ดูไป โอ้ยยุ่งไปก็ไป เปรตถนัด นับภาษาอะไรกับคนธรรมดา แม้แต่เทวดาก็ยังผีไม่หมด เหตุบ้านการเมืองที่ยุ่งแบบนี้ก็เพราะว่าคนดีๆมันเลว ขอบใจแม่นะครับเวสนูเอาละไม่นำมารวมที่จะพาแม่นางไปส่งเองที่แห่งดินแดนอุดมศิลป์ประเทศ แต่ระยะทางมันไกลไม่น้อยนี่รู้ว่าไกลเนี่ย แล้วจะไปกับอะไรล่ะโอ้ยเทวดาเนี่ยมี ของสำคัญอยู่ในตัวไม่มีปีกก็บินได้ ฮะ พอเหินเดินอากาศถูกแล้วล่ะ แต่แม่นางต้องจับฉันให้แน่นๆนะ ฉันจะพาแม่นางเหินคว้าไปกลางอากาศ เพียงภายในไม่นานเกินเราจะถึงดินแดนอุดมศิลป์ประเทศจับได้ไหมนาง ค่ะ จะจับเวสนุไว้แน่นๆแบบนี้ถูกแล้วจับไว้แน่นๆ ค่ะ ขอบใจมากนะครับเวสนุขอบใจขอบใจเดี๋ยวแม่นางวางก่อนวางก่อนวางที่ ทำไมล่ะ เที่ยวก่อนเว้ย ขันตีเก็บเป็นขันแตกแล้วกูก่อน เฮ้ย คนอะไรหอมเป็นบ้าเลย เฮ้ย อดทนไม่ค่อยจะไหวเอาเจ็บร้อย นี่ถ้าหากว่าเราลืมตัวมือคว้าไปตรงอื่นนี่ก็ชิบหมายเม็ด ทำโทษคนอื่นแต่ตัวเองกับอุบาทแต่มันเลวไม่น้อย เอ้าตัดสินใจแล้วจะพาไปนางเหินคว้าไปยังแผ่นดินอุดมศิลป์ประเทศจับไปแน่นๆคราวนี้เรียบร้อยแล้ว ระวังตัวก่อน ชะมัดแล้ว ค่ะ แล้วเวสานุต้องนำพา เหลือนี่แม่นางกัญญาหน่อย เวทนุจะต้องนำพานี่ตอนนี้เป็นนางกัญญาหน่อย รีบลอยขึ้นเวหานี่จะพาไปกรุงศรี ยังงอดมันแม่หาเพราะไปนางกัญญานี่ คราวกันนี้จะขึ้นลังกันไปยังกรุงไกล คุณอยากละตอนนี้บากผัก ตามคำสั่งพ่อ ไม่โอรีบเดินทางมานี่เราได้อยู่ที่ป่าดงใหญ่ รีบเศร้าเต่าก็อย่างแล้วตอนนี้อย่างเร็วไว้พากาไม่ทวนพบเดินไม่พบคุณ เอ๊ะ กัญญา วันเวลามันผ่านพ้นมานานเกินควรแล้วไม่นางกัญญาเอ้ย ฉันพยายามที่อยากจะได้พบแม่นาง เห็นตายได้ดีถ้าศพของแม่นางก็จะต้องให้จวนอย่างแน่ เนี่ย นั่นกีเมฆ ลูกของควาตลายเองกูนะเอ๊ะจะไปไหนวะ มานี่หน่อยพ่อหนุ่ม สวัสดีครับหัวหน้าครับกูยิ่งใหญ่เองผมธาดา ไปไหนมาไหนยังไงอยู่ในป่าในดงเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง แล้วเห็นล้านเนี่ยก็เลยตามตะกัวไปเลย เรามองเห็นหลานยักษ์ที่บากพักมาในป่าว่าจะไปได้ธุระไรเดินทางมากลางดง ไปไหนมาไหน ที่บุกป่าควาดงมาคนเดียวไอ้กรีกเมฆ <laughs> นี่จอมยักษ์อันธพาลผู้ยิ่งใหญ่แห่งลับตะวันประเทศ ฉันไม่ได้คิดคาดขวัญไม่เลยว่าจะมาชวนหัวหน้ายักษ์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งพรหมธดาเนี่ย ทำไมที่อยู่บ้านอยู่เมืองไม่ดีตอนนี้มาอยู่ป่าอยู่ดง <laughs> เข้าใจด้วยว่ากูเนี่ย ตกหลุมรักผู้หญิงคนหนึ่ง คือแม่นางกัญญา กัญญา ราชินีแห่งพระมหานครอุดมศิลป์ประเทศ กูใช้นโยบายวางแผนจับองค์พระราชากรีสุวรรณพาไปยังอบายภูมิ เพราะวันหนึ่งกูต้องการที่จะเดินทางโฆษณาว่ากูเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในผืนแผ่นดินนี้แต่วันนั้นโชคกูไม่ดีแต่กูแก้ไขได้ ตอนที่กูเดินทาง กูไปพบกับโลกบาลที่เป็นคนใช้ของพญายมราช เขาต้องการที่จะเอาดวงชีวิตของกูเนี่ยไปเสวยผลกรรมแห่งอบายภูมิ กูได้ขอชีวิตว่าจะทำดีไถ่โทษ เป็นคนใช้ของพญายมราช ที่จดรายพวกสัตว์โลกในชมพูทวีป1 เดือนไปรายงาน1 ครั้ง